เอ๊ะช่วยกันดูแล้วกันคุณแพรเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์โพสต์ไว้บอกว่าไปปฏิบัติธรรมวัดแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่ตามเพื่อนแนะนำปรากฏว่าวันที่ออกจากการปฏิบัติธรรมวันนั้นตรงกับวันศีลใหญ่พอดีมีภิกษุณีท่านหนึ่งมาทักแม่หนูนี่มีพลังแรงมากนะมีบุญมากนะตอนนั้นเธอบอกไม่ได้คิดอะไรจากนั้นก็ขับรถออกมามองไปที่กระจกหลังเอ๊ะ
ค่ะ
เงาดำๆนั่งอยู่ตรงเบาะหลังเธอก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายแล้วก็คุยกับแม่ตลอดทางเพราะว่าเธอกลัวพอถึงบ้านเอาภาพนี้ส่งให้เพื่อนๆดูปรากฏว่าตอนปรับแสงเนี่ยมันเหมือนผู้หญิงผมยาวๆนั่งอยู่ที่เบาะหลังแล้วถ้าปรับแสงอีกมันเป็นลักษณะของกะโหลกแล้วก็มีผมยาวๆทุกวันนี้เธอบอกว่าเธอนอนไม่หลับเธอผวามากทุกตี
อา อืม
3จะได้ยินเสียงมีคนมาเคาะประตูหน้าต่างคิดว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณตามเธอมาด้วยครับ